ที่ปลูกมาก็5 ปีแล้วเนี่ย ป้าคิดว่าข้อดีของการปลูกไผ่เลี้ยงมันคืออิหยังจ้ะ
ข้อดีอยู่บ่ได้ปลูกดู๋ ปลูก 5 ปีแล้ว เก็บขายตลอดปี บ่ได้หยุดได้พักเลย
จ้า
ออกทุกเดือน บ่ได้เรียกฝนเรียกแล้ง ว่าแต่หดน้ำ
หน้าฝนที่มันออกหน่อหลายนี่ ป้าได้สับซุมื้อเลยติจ้า
สับซุมื้อ มื้อละ 50 โล 40 50 โล โลละ 20 บาท หน้าฝน
อันนี้ตอนนี้โล 40 อยู่ แต่ว่า แม่น ช่วงที่หน่อไม้ทางอื่นเพิ่นออกหลายก็สิได้ 20
แม่น
แต่ว่าก็สิได้ปริมาณที่หลาย
ได้หลาย เอาปริมาณช่วงหน้าฝน หวัดดีจ้า แม่เตือนใจ โคตรละคำ บ้านหนองเดิ่น ตำบลละบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
ป้าเตือนเริ่มปลูกหน่อไม้แบบนี้มาแต่โดนไป
นี่ละปีที่ 5 จ้า
ปีที่ 5
จ้า
หน่อไม้ตัวนี้ มันเป็นพันธุ์อิหยังจ้า
ไม้เลี้ยง ลืม หน่อไม้เลี้ยงแล้วก็มันก็ลืมแล้งพร้อม แต่ต้องมีน้ำใส่เอื้อตลอด
เริ่มต้นเลยป้าคิดจั่งใดจ้า ป้าจั่งค่อยได้มาปลูกหน่อไม้
ป้าว่าป้าเล่นหว่านเล่นยาบ่ได้ ป้าก็เลยมาปลูกกอไผ่ ยังบ่ได้ฉีดยา
อ๋อ
ป้าปลูกแนวอื่นมันได้เล่นหว่านเล่นยา มันก็เลยมาปลูกกอไผ่
ติ ก็เลยป้าคิดว่าการปลูกหน่อไม้นี่ มันจั่งค่อยบ่ได้ฉีดยาแม่นบ่จ้า
แม่น บ่ฉีดยาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายหลายอย่างอะนะ นี่ก็ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลยนี่
แล้วป้าคือเลือกเป็นหน่อไม้ มันมีหลายแบบมากเลย ป้าคือเลือกเป็นตัวนี้จ้า
ตัวนี้มันขายง่าย สามหน่อจั่งซี้กะ อ๋อ สามหน่อ 20 สี่หน่อ 50 ไปจั่งซี้ มันแล้วแต่กิโลมันแหม
ติ
กิโล โลเดี๋ยวนี้จ้า ราคาส่งมันโล 40 บาทเด้นี่ อันนี้ได้ 20 โลอยู่ กว่า 20 กว่าโล มื้อนี้เขาก็เจ้าก็โทรสั่งมาแล้ว ได้ไปขายเองเด้ แม่ค้ามารับ ที่แรกป้าปลูกเทิงคูสาพุ้น สาพุ้นเด้ 20 ต้น
จ้า
ทางพุ้นบาดนี้ พอทางพี้ได้หลายแล้วเลยโละอันแม่พันธุ์มันถิ่ม เลยมาปลูกทางนี้ ว่ามันเฮ็ดง่าย ป้าเลยอยากเฮ็ดแบบนี้
นี่คือป้าคิดว่าปลูกง่ายที่สุดแล้ว
แม่น
จ้า
บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยามัน แล้วก็เฮ็ด ยามมันได้หลายก็เฮ็ดได้หลายอย่างอะนะ
จ้า
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ถง หน่อไม้ดองไปได้
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิเริ่มต้นปลูกใหม่ๆ คือของป้าเนี่ย เพิ่นต้องเตรียมดินจั่งใดแหน่จ้า
เฮาก็เอารถมาเตรียมแปลงไว้เลย เฮ็ดเป็นร่องไว้ เตรียมแปลง เฮ็ดเป็นร่องแล้วก็อย่าให้ปลูกทางคูเด้อ มันขึ้นโคน ปลูกนี่ในร่องนี่เลย
แสดงว่าป้าน่ะขุดเป็นร่องลง เพราะว่า เอ้า แต่หนูสงสัยว่าปลูกจั่งซี้น้ำมันสิบ่ขังติจ้า เวลาน้ำมา
มีหม่องระบายออกอยู่
อ๋อ แสดงว่าที่ป้ามันโนนขึ้นมาจั่งซี้
แม่น มีหม่องระบาย
มันได้ไหลลงทุ่งนาพุ้น
แม่น แล้วมันมีคลองระบายออก
จ้า แล้วถ้าป้าขุดหลุมลงไปจั่งซี้มันดีจั่งใดจ้า
เวลาหน้าแล้งมันดี น้ำขังดี หน้าฝนมันก็ตกบ่โดนก็มีหม่องระบายออก เฮ็ดหม่องระบายน้ำออกได้
อ๋อ แล้วตอนที่ปลูกเลย พอป้าเตรียมดินไถเกรดดินเรียบร้อยแล้ว ก็มาเฮ็ดยกร่องหม่องนี้ขึ้นบ่คะ
แม่น
แล้วก็ปลูกตามนี้เลย
แม่น
เริ่มต้นเลยอะ ป้าสิปลูก ป้าไปซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาแค่ 20 ต้นแม่นบ่จ้า
แม่น
แล้วหลังจากนั้นหมดสวนนี่ เบิดแปลงนี่เลยได้ประมาณจักกอค่ะป้า
เป็นพันกอแล้ว
พันกอ
แม่น
โอ้ ขยายจาก 20 ต้นได้พันกอเลยอะ
แม่น
เอ้า พอเอามาปลูกแบบนั้นแล้ว ป้าเฮ็ดจะขยายพันธุ์จั่งใดต่อจ้าบัดนี้ มันจะค่อยได้ขนาดนี้ ป้าต้องไป
เฮาก็ขยายเอาคู่ปีนั่นแหละ
เฮ็ดแบบใดคะ สมมุติว่ามื้อนี้ป้าสิขยายจักกอหนึ่ง
นี่เฮาก็ก้นนี่แหละนี่
จ้ะ ป้าสมมุติว่ามื้อนี้หนูสิเอาไปปลูกเนาะ
จ้ะ
ป้าก็ต้องขุดกอจั่งซี้เลย
นี่ สีเลยนี่ สี ทำนี่แหละ ปลูกได้
ที่
เฮาก็ไปซ้ำใส่ถุงไว้ แล้วก็พอมันติดแล้วเฮาก็ไปส่งหลุม บ่ซ้ำใส่ถุงก็ได้ ปลูกเลยก็ได้
เอ้าเหรอ แต่พอป้าขยายได้หลายคักเนาะ
แม่น ปลูกแค่นี้แหละ
ติ แล้วเวลาสมมุติว่าสิปลูกไปขุดลงจั่งใดจ้า ขุดเลิกบ่จ้า
บ่เลิก จะหมดละ
อุ้ย ดินป้าดีตัวนี้ เอาจั่งใดดินดีคักแท้ค่ะ
ป้าเอา นี่มันหล่น ใบไผ่มันหล่นลงดูไหม
อู้ ดินบางอย่างซุยเลย
ไม่ได้เห็ดปวกก็ได้ เห็ดปวกได้นี่ พื้นดินนี่ ทางใต้กอไผ่นี่
อ๋อ มันคือสะอาดแท้เหรอป้า พอขุดก็ขุดแค่นิดเดียวเองเนาะค่ะ
แม่น เฮาก็กลบไปสิเลย เฮ็ดง่ายนิดเดียว บ่เฮ็ดยากจักเม็ด สิเลย กลบไว้เลยบัดนี้ กลบไว้เฮาก็ขึ้นหน่อมาไว้จักสามหน่อ เฮาก็จ่งลำไว้ก่อน แล้วก็ขายสามหน่อสี่หน่อ เฮาขาย หาขาย ปีเดียวก็ขึ้นได้นี่
ปีเดียวก็ได้กินหน่อเลยติจ้ะ
แม่น บ่พอปีเด้นี่ หาขายแล้วเด้นี่ เบิ่งหน้าแล้งนี่ก็ได้ขึ้นหน่อสักหลากก็ได้นี่
เอา แต่ว่าตอนแรกป้าสั่งจั่งซี้มาปลูก สั่งเป็นลำที่เพิ่นชำไว้แม่นเนาะค่ะ
แม่น มากิน มันเป็นขี้หลาย
เป็นขี้คืออิหยังป้า
เป็นดอกข่า คือดอกข่านี่นะ
มันกระแด่งแม่นบ่
แม่น กระแด่ง
อ๋อ
สูงมาปลูกจั่งซี้
ปลูกจั่งซี้มันจะดีกว่า
เออ แม่เอา แม่เฮ็ดจั่งซี้แหละมาปลูก
จ้า
คันแม่เอาที่แรกซื้อของเขามาเป็นลำ
ป๊าด 20 ซื้อมา 20 ต้น 20 กอ ขยายตัวนี้ได้เป็นไร่เลยเนี่ยค่ะ
จ้า อ๋อ ก็เป็นไร่จั่งซี้ก็ขายได้ รายได้ก็พอได้ใช้อยู่เด้ หมู่บ้านแม่ได้ 20 โล แม่ก็ได้เงิน 800 อยู่
ปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เฮาต้องหดน้ำมันจั่งใดแหน่
เฮาหดน้ำอาทิตย์ละเทื่อ
อ๋อ เราใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจั่งใดแหน่จ้ะ
อันแม่ใส่ฝุ่นกับใส่ปีละเทื่อ ใส่ปุ๋ยแม่ก็ใส่ปีละเทื่อ แม่ใส่แต่หน้าแล้ง
เอาเลย
เป็นหยังวะติ หน้าแล้งมันเป็นราคา หน้าฝนบ่เป็นราคา
อ๋อ เพราะไผ่พันธุ์นี้มันออกหน่อหมดปี
แม่น
ยิ่งบำรุงดีช่วงหน้าแล้ง
แม่น
คนอื่นเพิ่นบ่มี แต่ป้ามีขาย ป้าก็สิได้ราคาดี
แม่น
อ๋อ
ป้าใส่ฝุ่นนี่ เอาเลยเดือนอันธันวา มกรานี่บำรุงลงไปขึ้นหวานนี่ โอ้ย ได้ราคาดีมันตะนาย
แม่นบ่คะ
แม่น โล 50 60 ก็ได้
จ้า
เดี๋ยวนี้โล 40 บาทลงมาแล้ว
คือป้าบ่ได้ไปขายตลาด แต่ว่ามีคนมารับไปขาย
มีคนมารับไปขาย
ก็แค่มาสับให้เพิ่นซื่อๆ
แม่น ย่างลงมาส่ำนี้ล่ะ ส่ำหนูมานี่
อ๋อ ระหว่างปีช่วงที่บ่ให้มันออกนอกฤดูเนี่ย ป้าก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังกับมันเลย
แม่น
ก็ปล่อยจั่งซี้ ก็สับขายอย่างเดียวเลย
แม่น
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้ ว่าก็บ่ได้ฉีดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดดอกจั่งซี้ล่ะ บางหันแม่ บางหนูโทรมา แม่ก็นอนอยู่พุ้นเด้อ
ติ เอ้า มันคือง่ายแท้ล่ะป้า มันเป็นไม้ ไอ้หน่อไม้ที่น่าปลูกตั๋วคัน
แม่น พุ้นก็ว่าพุ้น เดี๋ยวนี้เปิดน้ำใส่สาปลาไว้อยู่พุ้นทางพุ้น
แล้วนี่ป้าต้องสางกอมันดูบ่จ้า หรือจั่งใด
อันนี้ อัน เวลาแหนงมันขึ้นนั่น แหนงน้อยมันขึ้นนั่น แม่สางใบมันออกอยู่นั่น ก็มันขึ้นก็ เดือนสองเดือน 2 เดือนยังได้สางเทื่อออกเทื่อหนึ่ง
จ้า ก็แค่เฮาสางเพราะว่าบ่อยากให้มันรกเด้เนาะ
แม่น จ้า บ่อยากรกพื้นมัน มันง่าย
แล้วลำมันนี่เด้ เฮาเอาไปเฮ็ดอิหยังได้บ่จ้า
เฮ็ดได้ เฮ็ดก้านไม้กวาด แล้วก็เขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดข้ามบักถั่ว เฮ็ดลำไม้กวาดเห็นไหม
อ๋อ
ลำละ 10 บาทของเด้นี่
มันมีเดือนใดในรอบปีที่เฮาบ่ได้ขายบ่คะ
บ่มี
เหรอ
อยู่ตลอด แต่ว่ามันได้น้อย ช่วงเดือนกุมภา มีนา เดือนออกน้อยที่สุดคือธันวากับมกรา กุมภา มีนาเริ่มออกดีเลย
แต่ที่ป้าปลูกมานี่ 5 ปีแล้วเนี่ยค่ะ มันมีอิหยังที่เป็นความยากหรือปัญหาในการปลูกหน่อไม้พันธุ์นี้บ่จ้าป้า
บ่มี แต่ง่าย
มันบ่มีศัตรูรบกวนเลยติ บ่มีแมง บ่มีหยังเลยติจ้า
จั่งซี้ล่ะ มีแต่แมงมิ่มนั่นล่ะ ฮังมิ่มนั่นล่ะ
อ๋อ บ่มีหยังยากเลยติป้า
บ่ <laughs> นี่ล่ะคือจั่งหนูเห็นนี่ล่ะ
<laughs>
ขายกับแม่ค้ารับมารับ ยามนั่นก็จั่งซี้แหละ แต่ถ้าแต่งแต่กิ่งไผ่มัน ถ้าแต่งแต่กิ่งยามแปรไผ่ขึ้น ป้าอยู่ผู้เดียวจั่งซี้
การดูแลก็บ่มีหยังเลย
บ่ แต่หดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็พอแล้ว
เอ๊ะ แล้วปุ๋ยเคมีได้ใส่บ่คะ พวกไอ้
พวกป้าใส่ฝุ่นขี้ไก่
แค่นั้นเลย
เออ แม่น ซื้อฝุ่นขี้ไก่เข้ามาจักสอบละ 100 สอบ ก็ใส่บ่เบิดดอก 100 สอบ ใส่บักไม้ดอกหลายนำ ปลูกหน่อไม้ปลูกง่ายที่สุดล่ะ คันปลูกยากๆ ยายเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นหยังฉีดยาบ่ได้
จ้า ถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นเห็นในคลิปแล้วเพิ่นอยากมาเบิ่งสวนป้าเป็นตัวอย่างมาได้บ่จ้า
มาได้ มาได้ค่ะ มาเลย
นี่ก็ต้องขอบคุณป้าเตือนหลายๆ ที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเรียนรู้ มันอาจจะเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งหรือช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นอยากเฮ็ดเกษตร ขอบคุณป้าเตือนหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ